Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
คำเตือน ครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกา แต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทย รับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับ สุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะไม่เหมือนกัน
ครับวันนี้นะครับเรามาดูน้อง Santa นะครับน้อง Santa เนี่ยเป็นน้องหมาที่ ชอบเฝ้าบ้านนะครับแล้วก็ออกไปข้างนอกเนี่ยไปไหนก็จะเห่านะครับคราวนี้เราก็จะเหมือนเดิมครับเราจะฝึกให้น้อง Santa นะครับมีโฟกัสอยู่กับเจ้าของก่อนนะครับหรือไม่กับผมก่อนนะครับแล้วคราวนี้เราจะให้เจ้าของนะครับผสมบทบาทหรือตำแหน่งดูนะครับจะเห็นนะครับว่าน้อง Santa เนี่ยจะคอยดูทุกอย่างนะครับนอกบ้านเสียงเสริงนะครับคราวนี้เราพยายามดึงโฟกัสดึง attention นะครับจากสิ่งต่างๆที่ Santa สนใจนะครับกลับมาที่ตัวผมนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูวิธีการนะครับว่าเราจะทำกันได้ยังไงครับ
จะที่เห็นนะครับ จะเห็นว่าน้องหมาเนี่ยแทบจะไม่สนใจผมเลยนะครับ ถามว่าเพราะอะไร เพราะว่าน้องหมาครับเขาชินกับการที่เขาต้องเฝ้าบ้านนะครับ ต้องการที่แบบเหมือนจะอยากรู้อยากเห็นนะครับ ตอนนี้ก็เราจะปรับให้เขากลับมาสนใจผมหรือเจ้าของนะครับ ซึ่งเขาพยายามทำหน้าที่อยู่นะครับ มาดูต่อมานะครับ พอเราผมเริ่มดึงโฟกัสของ Santa ได้บ้างแล้วนะครับ แต่คราวนี้โฟต้าจะสนใจอาหารน้อยมากๆนะครับ ผมก็เลยใช้วิธีการคล้องเชือกหรือการจัดการนะครับ เพื่อให้ Santa เนี่ยจะได้ ไปไหนได้ไม่ไกลตามใจอย่างที่เขาต้องการนะครับ แล้วก็จะเหมือนเดิมครับ เมื่อทุกครั้งที่เขาสนใจผม ผมจะกด clicker นะครับ ให้เขา concentrate หรือโฟกัส ให้เขาปรับให้เขาเข้าใจ แล้วก็เริ่มชินนะครับ เนี่ยเห็นไหมจะเริ่มสนใจแล้วครับ สนใจกันมากขึ้นนะครับ แต่คราวนี้ผมก็ลองถอดอีก แต่ถามว่าพอถอดอีกปุ๊บเนี่ย Santa รู้สึกว่า เฮ้ย ฉันเริ่มอิสระ แต่ถามว่าไอ้สิ่งที่เราสอนไปเมื่อ สิบ นาทีที่แล้วเนี่ยมันมีไหม มันมีนะครับ แต่ด้วยความเป็น Santa เนี่ย จะเห็นหางนะครับ จะไม่ขึ้นหลังนะครับ แล้วก็จะไม่เข้าก้นนะครับ หางไม่ขึ้นหลังนะครับ ก็แสดงว่าเขาเริ่มเข้าใจแล้วว่าเริ่มปรับตัวแล้วว่าเขาต้องทำอะไรบ้างนะครับ จากที่เราลองมาดูสักระยะนะครับ Santa แทบจะไม่สนใจขนมเลย แต่เขาชอบให้มีการจับตัวลูบชมมากกว่า ผมถึงเลือกวิธีการ positive แบบคำชมแทนนะครับ
คอย เก่งมากคอย ที่เห็นไปช่วงแรกนะครับ ผมกับ Santa เนี่ยพยายามนะครับใช้ positive โดยการขนมล่อนะครับ แต่คราวเนี้ยจากที่เราลองกันดู ห้าหก ครั้งแล้วเนี่ย Santa นะครับเหมือนกินขนมแบบไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นั่นคือ Santa เนี่ยนะครับแสดงว่าเป็น food diet หรือว่าการใช้อาหารสำหรับ Santa เนี่ย จะมีความกระตือรือร้นน้อยนะครับ แต่ผมก็เลยกลับมาใช้วิธีการแค่คำชมกับไม่มีอาหารล่อนะครับ ซึ่ง Santa ก็พยายามรับรู้และเข้าใจมากกว่าที่จะเป็นขนาดอาหารนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะเห็นนะครับก็คือหมาแต่ละตัวครับไม่ได้แปลว่าจะชอบอาหารนะครับ บางตัวชอบคำชมคำยอนะครับเพราะฉะนั้นคือคุณต้องหาให้เจอกันครับว่าโจทย์หมาของคุณนะครับเขาชอบอะไรที่สุดนะครับ โอเคทางนั้นครั้งหน้าเราก็จะไปดูต่อกันว่า Santa จะไปได้ถึงขนาดไหนนะครับ ถ้าอยากดูคลิปเยอะๆนะครับ ถ้าชอบถูกใจกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe ข้างล่างนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ช่วยให้เป็นกำลังใจกด Subscribe จะได้ดูคลิปใหม่ๆ มันๆ ฝึกหมาสนุกๆกันต่อไปครับ
Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?